สตาร์ทเวลคัมสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องออโตอินิทวันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับสุดยอดยานเกราะแห่งยุคอนาคตที่บอกเลยว่าแค่ชื่อก็ทําให้รู้สึกถึงความโหดแบบสุขีดูมเลเวียทาน X2026 ์สรถถังรุ่นใหม่ล่าสุดข,ของประเทศไทยที่ถูกออกแบบมาสําหรับสงครามยุคใหม่โดยเฉพาะดูมเลเวียทาน X2026 เป็นการพัฒนาขึ้นจากแพลตฟอร์มเดิมของดูมเลเวียทานที8 8แต่ถูกอัปเกรดทั้งในด้านระบบอา์วุธ รกอบการเคลื่อนที่และเทคโนโลยี AI ขั้นสูงทำให้กลายเป็นรถถังที่ไม่ใช่แค่ทรงพลังแต่ยังมีความฉลาดเหมือนสมองกลเคลื่อนที่ตัวถังของดูมเลเวียทาน X สร้างจากวัสดุผสมระหว่างเหล็กกล้าเกรดพิเศษและคาร์บอนไฟเบอร์เกรดทางการทหารเพื่อให้มีน้ำหนักเบาลงกว่า,วาเดิมถึง1 8แเปตแต่ยังคงความแข็งแกร่งระดับป้องกันการจาดทะลุจากหัวรบปืนใหญ่ขนาด155ม mm มได้อย่างสบายตัวพร้อมมีการเคลือบด้วยนานโนเซรามิกซึ่งช่วยสะท้อนพลังงานจากหัวรบพลังงานสูง รวมถึงระบบเกราะแม่เหล็กไฟฟ้าแบบ Active Defense ที่สามารถทำลายกระสุนหรือจรดนำวิถีก่อนถึงเป้าหมายได้ระบบอาวุธหลักของโดมเลเวียทาน X คือปืนใหญ่แม่เหล็กไฟฟ้าหรือเรลการขนาด140มิลลิเมตรซึ่งสามารถยิงกระสุนความเร็วเหนือเสียงได้ไกลกว่า10กิโลเมตรพร้อมเจาะเกราะได้เกือบทุกรูปแบบนอกจากนั้นยังมีป้อมปืนรองแบบหมุน360องศาขนาด30มิลลิเมตรติดตั้งระบบ AI ตรวจจับและกำจัดภัยคุกค,คามรอบคันได้ทันทีโดยไม่ต้องรอคำสั่งจากมนุษย์ ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือระบบ AI สังการหลักของโดมเลเวียทาน X 2026ถูกพัฒนาขึ้นร่วมกับศูนย์วิจัยปัญญาประดิษฐ์ของไทยโดยใช้โครงข่ายประสาทเทียมที่สามารถเรียนรู้จากสภาพสนามรบวิเคราะห์ข้อมูลทันทีและตัดสินใจหลบหลีกหรือโจมตีได้เอง AI ตัวนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับรถถังคันอื่นๆเพื่อทำงานแบบฝูงและสามารถสื่อสารกับหน่วยโดรนทางอากาศเพื่อวางแผนการโจมตีจากหลายมุม ด้านความเร็วและความคล่องตัวดูมเลวเวียทาน X ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบดิเซลแบบไฮบริดที่ให้กำลังสูงถึง2,000แรงม้าสามารถเร่งความเร็วจาก0ถึง50กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน6วินาทีซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถถังขนาดนี้และยังสามารถวิ่งด้วยระบบไฟฟ้าล้วนได้เป็นระยะทางกว่า50กิโลเมตรทำให้สามารถลอบเข้าโจมตีโดยไม่มีเสียงเครื่องยนต์รบกวนศัตรูช่วงล่างของดูมเลวเวียทาน X ใช้ระบบการสะเทือนอิสระพร้อมระบบปรับความสูงได้อัตโนมัติตามภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาป่าหรือทะเลทรายก็สามารถวิ่งผ่านได้อย่างมั่นคงนอกจากนี้ยังมีเซ็นเซอร์ลิดร์และกล้องอินฟราเรดรอบคันทําให้สามารถตรวจจับสิ่งกีดขวางและเป้าหมายในระยะไกลได้ทั้งกลางวันและกลางคืนห้องควบคุมภายในถูกออกแบบให้เหมือนห้องนักบินของเครื่องบินรบล้ำสมัยด้วยจอสัมผัสแบบ SUD รอบตัวระบบสังการด้วยเสียงและเบาแบบ0 G ที่ลดแรงสะเทือนจากการยิงและการเคลื่อนที่อย่างรุนแรง นักขับและคนเพิงสามารถมองเห็นภาพสนามรบได้แบบ360องศาผ่านแว่นตาสเสมือนจริง VR ซึที่ซิงกับกล้องรอบคันแบบเรียวไทม์อีกจุดเด่นของดดมเลเวียทาน X คือความสามารถในการซ่อมแซมตัวเองเบื้องต้นผ่านระบบนาโนบอทเมื่อได้รับความเสียหายเล็กน้อยระบบจะปล่อยนาโนบอทเข้าไปเชื่อมรอยร้าวหรือเต,เติมเต็มชั้นกรอบทำให้สามารถอยู่ในสนามรบได้นานยิ่งขึ้นโดยไม่ต้องถอยกลับฐาน การออกแบบภายนอกของดูมเลเวียทาน X 2026ให้ความรู้สึกเหมือนสัตว์ประหลาดเหล็กที่พร้อมจะทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้าไฟหน้าแบบเล็ดสีแดงเพลิงให้ความรู้สึกดุดันระบบปล่อยควันพรางตัวแบบอัตโนมัติรวมถึงลำโพงเสียงสังเคราะห์ที่สามารถปล่อยคลื่นเสียงรบกวนศัตรูในระยะไกลให้เสียสมาธิ ดูมเลเวียทัน X ได้เริ่มเข้าประจำการในหน่วยรบพิเศษของไทยแล้วในปี2026โดยมีแผนจะประจำการเต็มรูปแบบในกองพันยานเกราะของกองทัพภายในปี2027ถือว่าเป็นอีกก้้วสำคัญของเทคโนโลยีอาวุธไทยที่ก้าวเข้าสู่ระดับโลกและอาจกลายเป็นต้นแบบสำหรับรถถังในอนาคตของหลายประเทศในภูมิภาคเอเชียเมื่อมองถึงอนาคตดูมเลเวียทัน X อาจจะไม่ได้เป็นแค่เครื่องจักรสงครามแต่ยังเป็นแพลตฟอร์มสำหรับเทคโนโลยีทหารยุคใหม่ที่รวมเอา AI โดรน ระบบพลังงานสะอาดและระบบป้องกันขั้นสูงมาไว้ในยานพาหนะเดียวเป็นการสะท้อนถึงความสามารถของนักวิศวกรไทยที่ก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆไปสู่มิติใหม่ของสงครามอจฉริยะทั้งหมดนี้คือความล้ำสมัยของดูมเลเวียทาน2026ซรถถังที่ไม่ได้มีดีแค่พลังทำลายล้างแต่ยังเปลี่ยนไปด้วยเทคโนโลยีระดับสูงที่เปลี่ยนรูปแบบการรบไปอย่างส้นเชิงถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องออโตอิลิท ของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่กับรีวิวรถถังและเทคโนโลยีทางทหารสุดล้ำรุ่นถัดไปสวัสดีครับ